ค่ะมาพบกับทางส้มแตนรอปากน้ำเกรียงไกรอีกแล้วค่ะวันนี้ส่งมอบพามาเบิงรถค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไม้โฉมไม้นะคะ ตัวนี้เป็นส้มหาประตูค่ะ นี่ค่ะกระจังหน้าแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าโฉบเฉี่ยวรางไฟโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กลอๆค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กลอๆนี่เลยค่ะ แม็กสีเงินนะคะ ตัดกับสี อ่า สีน้ำเงินนะคะ แม็กตัวนี้นะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก ตัว E นั่นเองนะจ๊ะ มาค่ะ เดี๋ยวสมพาไปเบิ่งภายในนะจ๊ะ นี่เลย ภายในแผงประตูนะคะ แผงประตูนะคะ จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะจ๊ะ ตัวนี้นะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสามก้านขับเคลื่อนได้อย่างสบายนะจ๊ะ เดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ เดิมๆจากโรงงานวิทยุค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ วิทยุระบบแอร์ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ่านะคะ เบาะเป็นเบาะผ่านะคะ นี่ค่ะ ภายในนะจ๊ะ นี่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่เอี่ยมเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ได้เหมือนรถป้ายแดงนะคะ แต่ราคามือสองนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังกว้างขวางมากๆเลยนะจ๊ะ ข้างหลังนะ นี่เลย สวยงามค่ะ ตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ จะเป็นทรงหาประตูนะจ๊ะ ตัวนี้ทรงหาประตูนะ ไม่สิของบอกโฟกัสเด้ นี่ค่ะ เป็นทรงหาประตูตัว E นะคะ Toyota นะคะ Toyota ตัว E Toyota Yaris ตัว E นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เปิดข้างหลังพร้อมค่ะ นี่ ใส่ของได้หลากหลายค่ะ บรรจุของได้หลากหลายนะคะ ตัวนี้ นี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ไฟข้างหลังก็โฉบเฉี่ยวนะคะ ไฟข้างหลังก็โฉบเฉี่ยวนะสำหรับ Toyota Yaris ตัวนี้นะ สีเป็นสีสีเทานะคะ ตัวนี้สีเป็นสีเทานะคะ กว้างขวางค่ะพี่น้องคะ กว้างขวางนะคะสำหรับลูกค้านะคะ อยากจะได้รถตัวนี้ไปไว้ใส่งานนะคะ นี่เลยค่ะ กว้างขวางข้างหลังก็กว้างค่ะ ข้างหน้าก็กว้างนะคะ นี่นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากจะได้รถคันนี้ไปไว้ใส่งานนะคะ เออเบาะนิ่มนั่งสบายนะคะ เขาโมโหเลยค่ะ ว่าเป็นคนบ้านใดนะคะ เจ็บแน่เออเลย นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถคันนี้ไปไว้ใส่งานนะคะโทรหาน้องส้มได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ต่อด้วย สามพัน นะคะ เอากะห้ามีโปรโมชั่นอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนลดไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้างงวดลูกค้านะคะ เป็นเวลา สาม เดือนนะคะ คนละครึ่งเราก็มีนะจ๊ะ สนใจอยากจะออกรถที่ส้มนะคะ โทรหาได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ต่อด้วย สามพัน นะคะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องส้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ